สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเซตเหรียญตัวหยอดเหรียญห้าเหรียญสิบนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าท่านใดต้องการให้ตัวหยอดชนิดนี้ รับเฉพาะเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้จะมายกตัวอย่างเซตเหรียญให้เป็นรับเฉพาะเหรียญสิบอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราไขหน้ากล่องออกมาแบบนี้นะคะ แล้วให้สังเกตตรงปุ่มสีดำๆที่หลังตัวหยอดตรงนี้นะคะ ให้เรากดค้างไว้จนกว่าจะขึ้นไฟสีแดงค่ะ อันนี้ขึ้นไฟสีแดงแล้วนะคะ ให้เราทำการเซตเหรียญสิบได้เลยค่ะนำเหรียญสิบที่เราเตรียมไว้ หยอดลงไปสิบหกครั้ง ครั้งที่สิบหกเหรียญจะไหลคืนนะคะ จะไม่รับเหรียญลงไป อันนี้หยอดนะคะ ให้เราสลับ เหรียญใหม่เหรียญเก่า แล้วก็สลับหัวกับก้อยนะคะ อันนี้ให้เราสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญที่สิบหกนะคะ จะไม่รับเหรียญนะคะ แล้วเราก็ไขหน้ากล่องออกมานะคะ แล้วก็กดที่ปุ่มสีดำตัวเดิมกดสองครั้งนะคะ โดยที่ไม่ต้องย้ำนะคะ ไม่ต้องค้างไว้ค่ะ ให้กดแล้วก็ปล่อย แบบนี้ค่ะ แล้วไฟสีแดงจะดับไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการหยอดกันเลยค่ะ เครื่องนี้จะตั้งราคาหยอดไว้ที่สามสิบบาทนะคะ เดี๋ยวสองเหรียญแรกจะหยอดทดลองการหยอดเป็นเหรียญสิบให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญห้าเขาจะรับหรือเปล่านะคะ อันนี้เหรียญห้าหยอดเข้าไปนะคะ อันนี้จะไม่รับนะคะ เดี๋ยวเราเอาเหรียญสิบมาหยอด อันนี้เครื่องก็จะทำงานนะคะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวขอจบการสาธิตหรือการเซตตัวหยอดไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าต้องการให้เราสอนวิธีการเซตตัวหยอดหรือว่าสอนวิธีการเกี่ยวกับธุรกิจหยอดเหรียญอื่นๆ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ